สวัสดีครับพบกับผมนะครับอ๊อดต้าเกษตรโบราณอินดี้นะครับ วันนี้ลมมันแรง ครับนะลมมันแรงก็เลย อ่ามาเข้าสวนดีกว่านะครับนะมาเข้าสวนดีกว่า ไม่รู้จะไปทางไหนตอนนี้ก็รอรถเกี่ยวข้าวอยู่ รถเกี่ยวข้าวก็ยังไม่มากันนะครับนะก็เลยเข้ามาในสวนมาดูแตงกันหน่อย อ่าในสิ่งที่เราปลูกไว้นะครับนะนี่คือแตงนะครับนะ นี่ครับแตงพันธุ์นี้ครับนะเนี่ย อ่าแตงพันธุ์นี้ครับนะเป็นแตงพันธุ์ที่ปลูกง่ายมากนะครับนะปลูกง่ายแต่ว่า อ่าเวลาเราคัดสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่าใช้เวลาในการคัดหน่อยเพราะว่าเป็นแตงที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ปลูกกันทั่วไป อ่าแตงพันธุ์นี้นะครับนะเขาเรียกว่าแตงพันธุ์ อ่าสีนานวลนะนะสีนานวลนะครับนะ อ่าหรือว่าขาวนวลก็ได้นะครับนะเป็นแตงที่ปลูกได้ดกมากๆ แล้วก็มีรสชาติอร่อย นะอร่อยแล้วก็สามารถปลูกได้ครับนะแทบทุกสภาพดินครับนะ อ่าเป็นแตงที่ค่อนข้างจะให้น้ำไม่มากเท่าไหร่ และเป็นที่ตลาดต้องการสูงมากนะครับนะที่ผมปลูกไว้ตรงนี้นะนี่นะครับนะตรงนี้ครับนะแล้วก็จะเก็บพันธุ์ด้วยครับนะ อ่าแตงพวกนี้สามารถนะครับนะนี่ครับนะแบบนี้ อ่าแตงพวกนี้ครับนะ อ่าแตงพวกนี้สามารถนะครับนะสามารถที่จะต่อพันธุ์ได้ด้วยนะครับเนี่ย หมายถึงว่านะครับนะเราเก็บพันธุ์ไว้ต่อยอดได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้ครับนะแต่ว่าต้องให้มันแก่แก่สุดๆนะครับนะตอนนี้ค่อนข้างแพงนะ อ่าแตงพันธุ์นี้นะครับนะผมได้มาจากที่อ่า กาฬสินธุ์นะครับนะอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่อนข้างที่จะ เป็นแตงที่อ่ามี อ่าเมล็ดพันธุ์ที่ค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างสูงแล้วก็มีหนึ่งเดียวด้วยเขาจึงตั้งชื่อว่า อ่าซีนานวลนะครับนะก็ได้มาปลูกที่นี่แล้วก็ต้องการขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ถือว่าผลผลิตออกมาดีครับ ดอกเดือกเนี่ยออกเต็มเลยครับนะนู่นนะครับนี่เต็มเลย นี่ครับนะออกออกดอกเต็มเลยแบบนี้นะครับนะรสชาตินะครับนะรสชาติรู้สึกว่าจะกรอบนะกรอบ กรอบด้วยนะครับนะกรอบด้วยอ่ะลองเด็ดหน่อย นะเด็ดมานี่ครับนะอันนี้คือเราไม่ได้ใส่เคมีนะครับนะเราจะใช้วิธีการ ให้แต่ฮอร์โมนไข่ รสชาติเป็นเรื่องออกขาวๆเป็นแตงพันธุ์ขาวครับ อร่อยมากครับ กรอบ รสชาติออกออกหวานๆยางยางน้อย แทบจะไม่ค่อยมียาง อร่อยครับ เป็นแตงที่ปลูกง่ายมากครับตรงนี้ก็เป็นดินทรายธรรมดาทั่วไปดินทรายด้วยครับเนี่ย นี่ครับดินทรายด้วยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย อ่านี่การลองก้นลงก้นหลุมให้เรียบร้อยครับนะ อ่าวิธีการปลูกก็ไม่ยากนี่คือแตงครับนะแตงสีนานวลหรือว่าแตงขาวนวลเนี่ย ปลูกง่ายให้ผลผลิตสูงแล้วก็ อ่านี่ก็ปลูกมาแค่กี่วันเนี่ย สี่สิบห้าวันนะครับแล้วถือว่าเก็บขายได้สองครั้งแล้วล่ะ ก็ขายตามชุมชนชาวบ้านนะครับแล้วก็ขายกันอยู่ที่ อ่าถุงละประมาณยี่สิบบาท นะครับนะก็หลายลูกอยู่นะครับนะรสชาติอร่อยครับ อืม หวานครับ แต่ไม่ว่าหวานแบบพูดเวอร์อลังอลังการงานสร้างคือหวานเท่าน้ำตาลมันคงไม่เท่าน้ำตาลหรอกครับนะ มัน <coughs> คงไม่เท่าน้ำตาลแต่ว่ามันไม่มีรสขมก็แล้วกัน มันไม่มีรสขมเป็นแตงที่ปลูกง่ายมากครับเราจะพาเดินดู นะครับนะอ่าปลูกทั้งหมดนี้ครับนะที่ได้พันพันมาครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณ อ่าร้อยกับสองต้น ก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้แซมอะไรนะก็ถือว่าออกมาลูกดีก็เนี่ย ตอนนี้ที่ปลูกมาก็ครบห้าสิบวันแล้วล่ะยังไม่ถึงสองเดือนก็เก็บขายไปสองครั้งแล้วนะ อ่าถ้าว่าจะเก็บมาคือก็อยากจะได้พันธุ์มันไหมครับนะ อ่าตอนนี้พันธุ์เราก็มีแล้วนะอ่าเก็บสายพันธุ์ไว้หน่อยครับนะเพราะพันธุ์พวกนี้ครับนะค่อนข้างที่จะหายากกันหน่อยนี่ครับนะ นี่แบบนี้ครับเต็มแล้วครับแบบเนี้ยกำลังออกดอกที่เหลืองๆครับนะใช่หมดเลย นี่ อร่อยกินไปคุยไปครับนะอร่อย ครับต้องมีสูตร อร่อยจริง อร่อยมาก บางคนว่าอร่อยแล้วทำไมไม่เก็บไว้กินคนเดียว เออก็ของอร่อยนี่อยากให้กินด้วยกันนะครับนะหาพันธุ์มาปลูกเพราะเป็นแปลงที่ตลาดต้องการสูง นะครับนะอ่าน้ำหนักก็ได้ดีด้วย นะครับ ผิวก็น่ากินกว่านะครับนะยางมันก็น้อยนะครับนะหาไม่ปลูกกัน ดูครับเต็มหมดเลย ดูดิครับ อืม ทั้งนั้นเลยนี่ครับนะนี่คือแตงสีนานวลไอ้ลูกนี้จะไว้ทำพันธุ์ อันนี้ยังไม่ได้นะ นี่ลูกสวยแบบนี้ การคัดพันธุ์ครับต้องดีดลูกด้วยนะ ต้องดีดลูกด้วย ต้องดีดฟังเสียงลูกข้างในด้วยครับนะเพราะว่าแตงพวกนี้เป็นแตงเนื้อเยอะด้วยครับเนี่ย เป็นแตงเนื้อเยอะแล้วก็ต้องฟังเสียง ถ้าเสียงนั้นมันดังปุกปุกปุกแบบเนี้ยแสดงว่ามันมีแต่เนื้อ เนื้อจะดีมากนะครับนะเนื้อจะดีมากแต่ว่าเมล็ดพันธุ์อาจจะน้อยฉะนั้นต้องดีดแบบให้ดังแบบแป๊กแป๊กแบบเนี้ย แน่นๆแบบนี้ครับนะ เราจะปล่อยไว้จนกว่าจะออกเหลืองจนออกสีน้ำตาลลายเข้มเลยนะครับนะ ลายเข้ม ลายเข้มแล้วค่อยไปเอาเมล็ดพันธุ์มันกระบวนการการเก็บเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยครับนะก็มีการล้างน้ำล้างน้ำคัดเมล็ดพันธุ์มีการผึ่งแดด สี่ถึงห้าแดดนะครับนะแล้วมาเข้าร่มอีกต้องเก็บพันธุ์พวกนี้ไว้อย่างน้อยในหกเดือนนะ ถึงจะนำไปปลูกได้ชุดนี้นะครับนะชุดนี้ที่เราจะเก็บพันธุ์กันเนี่ย นะครับจะเก็บพันธุ์กันก็อยู่ที่ประมาณ ทิ้งไว้ จะปลูกอีกชุดหนึ่งก็นู่นแหละครับเดือนพฤษภาปีหน้านะครับนะถึงจะปลูกได้นะอาจจะทิ้งไว้สองสามเดือนอย่างทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้นะครับนะนั่นมันไม่งอกเมล็ดพันธุ์สีสันก็ต้องดูด้วยนะครับนะถึงบอกว่าเป็นเป็นแตงที่ค่อนข้างที่จะ การรักษาเมล็ดพันธุ์นี่ครับนะต้องดีแต่การปลูกนะง่าย อ่าการปลูกนะง่ายมากนะครับนะง่ายแล้วก็ออกผลผลิตได้ไวด้วยนี่ครับนะลูกนี้ครับนะเก็บพันธุ์แบบเนี้ย แต่ช่วงนี้ยังดีดไม่ได้ครับนะ ยังดีดไม่ได้ครับต้องขนาดนี้ถึงจะดีดฟังเสียง ถ้าแป๊กๆแบบนี้แสดงว่าแน่น เนื้อในเยอะเมล็ดเยอะนะครับนะแต่ดังปุกๆเนี่ยเก็บขายเลยครับ เก็บขายไปเลย นะครับนะอ่าเก็บขายไปเลยแบบนี้ครับดูครับเนี่ยห้อยระยงระยางเต็มเลยแบบเนี้ย ดูดิครับห้อยระยงระยางเต็มเลยอร่อยครับอร่อย กรอบหวานอืม เยอะมาก ลมมันแรง ก็เลยรอรถเกี่ยวข้าว ไม่ทำอะไรก็เลยเอ้า มาดูสวนแตงดีกว่า ปลูกไม่เยอะครับเก้าสิบสองต้น เก้าจุดสองครับยาวไปถึงนู่นนะนู่น ไปถึงนู่นหมดครับนะนี่ครับอย่างเงี้ย เก็บพันธุ์ไม่แบบนี้ครับลูกสวยๆอืม อืม อืมแบบนี้ครับนะ นี่ครับเมล็ดพันธุ์สวยๆแบบเนี้ย สบายมากครับ ลองหาไปปลูกกัน ผมเชื่อว่าแตงพันธุ์นี้ตอบโจทย์ครับนะตอบโจทย์กับการต้องการคือแตงอะไรมันก็อร่อยแหละครับแต่เราปลูกแตงอะไรที่มันขายได้ไว แตงอะไรที่มันแตกต่าง มันน่าจะดีกว่า ที่ตลาดต้องการด้วยนะนี่นะครับนะแม่นทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ ยิ่งให้ฮอร์โมนไข่เท่าไหร่นะสิบห้าแล้วก็อาทิตย์หนึ่งให้ตั้งสองครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งให้ทีละครั้งฮอร์โมนไข่มันจะดกมันจะเปิดตาดอกไปเรื่อยๆครับนะพวกนี้อยู่นานนะ อยู่นานนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าเก็บทีเดียวจบนะมันจะออกดอกเรื่อยๆเนี่ยออกดอกตามเครือไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งใครขยันนะเด็ดเครือทิ้งหน่อยเก็บแล้วเด็ดเครือมันจะแตกดอกใหม่ อยากเลยใช้เวลาอุ้ย หลายวัน มันเก็บผลิตตั้งแต่สี่สิบห้าวันแล้วอ่าสี่สิบห้าวันแรกจนยาวไปคนออกสามเดือนสี่เดือนยังเก็บได้นะครับนะแตงพวกนี้นะมันอยู่ที่เราดูแลเอาใจใส่ด้วยครับถือว่าเป็นแตงที่ค่อนข้างให้อายุยืนชนิดหนึ่ง นะดูดิครับเดินนู่นอ่าเดินพาดูไปเนี่ย อือหือดูจ้ะ กินไปอร่อยไปดูครับเหลืองอร่ามงามแท้ ลูกขาวนะครับ อืมเป็นแตงลูกขาว นี่นะครับนะลูกขาวน่ากินมาก เปลือกบาง ยางไม่มีอร่อยสุดๆครับอ่ะจากครับนะฟาร์ม ลุงลุงชาลีฟาร์ม นะครับแล้วก็ออต้าเกษตรโบราณนะครับนะเกษตรโบราณนะครับนะที่มุกดาหาร นิคมคำสร้อยครับพามาดูสวนแตงปลูกง่ายๆแบบนี้เองเนี่ย อืมปลูกทุกอย่างครับ นู่นนะครับนะถั่วเธอมีหมดข้างบนก็จะมีพวก มะคงมะเขือ นะแต่ทุกอย่าง ใหญ่พื้นที่มันเหลือรองรับไว้ครับนะปลูกให้ได้ทุกอย่าง แล้วเราจะได้ตังค์กัน ฝากด้วยครับนะเกษตรง่ายๆ เกษตรที่มันไม่ต้องใช้เวลามากมายก่ายกองนะครับนะเกษตรที่ไม่ต้องรอนะครับนะฝากด้วยครับนะกับออต้าเกษตรโบราณอินดี้ครับสวัสดีครับ